โอเคสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกับร้านน้องแนนกันอีกแล้วนะคะ ก็ ทางร้านนะคะ ก็จะมีบริการขนส่งก็คือแฟลชแล้วก็ไปรษณีย์นะ แต่เคอรี่ทางร้านไม่ได้รับส่งเนาะ แล้วก็ โอเคเราก็จะมารีวิวสินค้านะคะ แล้วก็ค่าส่งก็คือ 30 EMS 50 แล้วก็ทุย EMS 50 แล้วก็ลงทะเบียน 30 บาทนะคะ ส่วนค่าแฟกก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ 35 มีน้ำหนักบวกเพิ่มนะคะ โอเคตามนี้เนาะ โอเคเราก็จะมารีวิวกันเลยนะคะ ชิ้นละ 5 บาทเนาะ โอเค ก็จะเป็น อันนี้ 5 บาท อันนี้ 5 บาทนะคะ อันนี้ 5 บาทนะ อันนี้ก็ 5 บาทนะคะ
ไม่มีอะไรในนี้
นี่ก็ 5 บาท
จะใส่ได้
อันนี้ก็ 5 บาทนะคะ อันนี้ก็ 5 บาทเหมือนกัน
จะเป็นตัวอย่างใช้
นี่ 5 บาท
เอาล่ะฉันจะจัดให้เธอ
พวกที่หยิบมานี่คือชิ้นละ 5 บาทนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไล่ไปชิ้นละ 10 บาทให้เนาะ นี่
เราเชื่อ
อันนี้จะเป็นไส้ไหลนะคะ 5 บาทเหมือนกัน อันนี้ก็ 5 บาท บันตัวนี้ก็ 5 บาทนะ ไอบอลกลมๆ อันนี้ก็ 5 บาท
โลกแบบนี้
อันนี้ก็ 5 บาทนะ
ชอบมาก
แล้วก็อันนี้ก็ 5 บาทนะคะ
เป็นเคสดีมาก
แล้วก็เป็นกระต่ายน้อยผู้น่ารักก็ 5 บาทนะ
แล้วมีชาแนล
อันนี้ก็ 5 บาทนะคะ
ขออย่างให้สาวน้อย
ส่วนตัวนี้ก็ 5 บาทนะ
ฉันจะใช้เวลาอย่างไร
นี่ก็ 5 บาท อันนี้ก็ 5 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็น 5 บาทเหมือนกัน จะเป็นไส้ไหล นี่ก็ 5 บาทนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นชิ้นละ10ก็จะเป็นนี่ อันนี้10 บาท อันนี้ก็ 10 บาทนะคะ ส่วนบันตัวนี้มีตำหนินิดหน่อยนะคะ เป็นของบันไดโซนะ แต่เขาไม่มีแท็กนะคะ ตัวนี้ให้ 10 บาทเหมือนกัน ขวดนมมีตำหนิตรง หูนิดนึงนะ ตัวนี้ให้ 10 บาทนะคะ แล้วก็เจ้าฟูยุตัวนี้ให้ 10 บาท น้องก็จะมีตำหนิข้างหลังตัวนี้นิดหน่อยเนาะ ให้ 10 บาทเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นน้องเห็ดของแท้นะ น้องจะมีตำหนิคือ เดี๋ยวแป๊บนึงจะบีบให้ดูนะตำหนิอ่ะ จะมีรอยแคกๆตรงนี้นะ ตัวนี้เขาให้ 20 นะ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นบัน เป็นมากะลอง แตกๆแบบนี้นะ แล้วก็นี่ ตัวนี้ให้ 10 บาทนะ โอเค ก็ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีของหลุดมาอีก เดี๋ยวจะมาลงให้อีกนะคะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย